สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองห้าหกหกนะครับฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับก็มาเข้าวิ่ง ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะนะครับแปดสามสามแปดนะครับของฮานอยปกตินะครับ ถ้าท่านผู้ชมจับเลขในตารางนะครับก็แตกสามอยู่นะครับแอดจับให้ไม่หมดนะครับผลก็คือศูนย์ สาม แปดกับเจ็ด ห้านะครับศูนย์ สาม แปดนะครับแอดจับให้ไม่หมดนะครับ ส่วน แนวทางนะครับของ ฮานอย วี พี นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่งสามรูดสามนะครับก็เจาะสาม สี่ตรงๆนะครับ ผลก็คือเก้า สาม สี่กับสอง สี่นะครับถ้าท่านผู้ชมกลับหัวหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับที่แอดพูดไว้นะครับก็จะแตกสามกันอยู่นะครับ แอดให้สี่ หก สามนะครับผลก็คือเก้า สาม สี่นะครับ สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ แปด สี่ สาม เจ็ด หนึ่งนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่แปดนะครับเด่นแปดรองสี่นะครับ จับคู่นะครับ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ดแล้วก็ เจ็ด หนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สี่ แปดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ เอสก็จะให้เด่นอยู่ที่สามนะครับเด่นสามรองศูนย์ จับคู่นะครับ สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า สามหก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์หก เก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับ อีกสามตัว ก็จะมีเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์เจ็ด เก้าสามเจ็ด เจ็ดศูนย์สามนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งกับแปดนะครับ ก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับรองแปด จับคู่นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าแล้วก็ตัวกันอยู่ที่ศูนย์เจ็ดนะครับ อีกสามตัวก็จะมีอยู่ที่ศูนย์ หนึ่งแปด เจ็ด หนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด แล้วก็หกหนึ่งแปดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับและก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ